เก่งมากเก่งมาก อ่าเป็นเด็กดีเด็กดีเด็กดีนะ เด็กดีต่อคุณพ่อคุณแม่ ไม่ดื้อไม่ซน อ่าทั้งหมด หันหน้าไปโน่นหน้าไปโน่น หันหน้ามานี่ อ่าเตรียมกลับกราบพระกราบพระ กราบพระก่อนกลับบ้านนะกราบพระ อ่าพนมมือขึ้น ใครจะกลับบ้านใครจะกลับบ้าน กลับบ้านต้องเงียบ ใครจะกลับบ้านเงียบกริบ ใครจะกลับบ้านเงียบกริบ ถ้าเสียงดังไม่ต้องกลับบ้านนะกลับสักสองทุ่มต่อต่อสองทุ่ม พนมมือ คุกเข่าพนมมือ เอาว่าตามพระอาจารย์ก่อนขอขมาขอโทษ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่เราเคยล่วงล่วงเกินก่อนเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปกล่าวคำที่อื่นอันนี้แหละ ว่าตามพระอาจารย์กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้า เคยล่วงเกิน เคยคิดที่ไม่ดี เคยพูดที่ไม่ดี เคยทำที่ไม่ดี ต่อคุณพ่อคุณแม่ ต่อคุณครูบาอาจารย์ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรม ยกโทษ ให้อภัย แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ไหว้พระพร้อมกัน อรหังสัมมา หนึ่งสองสาม กราบลงพื้นกราบลงพื้น ขึ้นมา สวากขาโต กราบลงพื้น สุปฏิปันโน กราบลงพื้น อัญชลี วันทาพนมมือ อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วมองไปที่กล้องมองไปที่กล้องนะ นั่นเดินสามมองไปที่กล้อง หนึ่งสองสามมองกล้อง นะเขาจะบันทึกบันทึกภาพไว้ เสร็จแล้วให้ลุงไปดูให้ลุงไปวัดภาวนาจิตนะ ล้างสิ่งที่ไม่ดีมองกล้องจ้องกล้องไว้นะจ้องไว้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามจ้องกล้องไว้ใครไม่มองกล้องช่วยไม่ได้นะ อีกภาพหนึ่งหนึ่งสองสามจ้องกล้องไว้ โอเค กลับหลังหันกลับหลังหัน รอคำสั่งรอคำสั่งปล่อยอย่าเพิ่งลุกนะอย่าเพิ่งลุกรอคำสั่ง
อ่ะเด็กๆนั่งลงค่ะป หกทับสี่ลุกค่ะ ที่เหลือนั่งรอปหกทับสี่ลุกค่ะ เพราะว่ารองเท้าอยู่ในสุดเดินไปหยิบรองเท้า เร็วหนึ่งสองสามสี่ หยิบแล้วดูด้วยนะลูกว่าใช่รองเท้าตัวเองหรือเปล่า ใครถอดรองเท้าไว้มุมนี้ห้องไหน อ่ะหกทับห้ายืนค่ะ เชิญ